ไปอีกพรรคหนึ่งต่อเลยประชาธิปัตย์ให้จบเลยนะครับประชาธิปัตย์เนี่ยถ้าคุณวรวิทย์ดูให้ดีเนี่ยเหมือนคะแนนขึ้นนิดเดียว นะระบบเขตเนี่ยนะครับนะขึ้นไป 0.6% นะครับระบบปาร์ตี้ลิสต์ขึ้นไป 0.6 เท่าๆกันเลย
ครับ
แต่ถามว่าการขึ้น 0.6 ตรงนี้มีนัยยะไหม มันมีนัยยะที่ภาคใต้ภาคเดียวเลยครับเพราะเขาดันขึ้นมาอื้อเลยภาคใต้เนี่ย
อ๋อ
การเก็บเมื่อต้นมกรายกแรกถัวเฉลี่ยในระบบเขตเขาได้ 39% ตอนนี้ระบบเขตเขาทะลุ 47 ในระบบปาร์ตี้ลิสต์นะครับรอบแรก
อันนี้ทั้งภาคนะ
ทั้งภาคเฉพาะภาคใต้นะทั้งภาคนะครับในระบบปาร์ตี้ลิสต์รอบแรกเนี่ยเขาได้ 40% ถัวเฉลี่ยทั้งภาคแต่ตอนนี้เขาทะลุ 49 เดินอีกนิดเดียวก็จะถึง เส้นชัยแล้วครับ50แล้วผมช่วยเดินอีก 4-5 วันซึ่งเห็นบอกวันนี้ไปกระบี่เดินอีก 4-5 วันเนี่ยผมว่าทะลุแน่ปาร์ตี้ลิสต์ทะลุ50แน่ส่วนเขตเนี่ยผมก็คิดว่าน่าจะทะยานขึ้นตามตรงนี้มันมีนัยยะเพราะมันจะมีนัยยะต่อแรงต้าน นะครับแรงต้านการสาด ของอีกฝั่งหนึ่ง นะครับเพื่อจะสามารถยืนแข็งแกร่งให้ได้ในการรับแรงต้านเหล่านี้เพราะถ้ายืนระยะได้รับการต้านและรับแรงสาดจากเหล่านี้ได้ เชื่อว่าเก้าอี้สส แบบเขตในภาคใต้จะได้เพิ่มขึ้น
ศาสตร์ก็คือศาสตร์กระสุนนั่นแหละ
น่า
<laughs> หมายถึงว่าถ้าเขาคงคะแนนแบบนี้ได้คนที่ศาสตร์ก็อาจจะคิดเยอะ
ใช่
ว่าศาสตร์แล้วจะคุ้มไหม
ใช่แล้วดีไม่ดีคนที่ศาสตร์ที่เคยเมื่อก่อนศาสตร์แค่ขันอาจจะต้องยกโอ่งศาสตร์
<laughs> ซึ่งก็อาจจะสู้กระแสไม่ได้อยู่ดี
ใช่ครับก็ขึ้นอยู่กับว่ากระแสตรงนี้แข็งแค่ไหนผมบอกได้เลยกระแสแบบนี้นะ40 47 48 49% ถ้าอยู่ในกรุงเทพนะก็คล้ายๆกับสีส้มคราวที่แล้ว
หมายถึงว่าอาจารย์มองว่าประชาธิปัตย์จะกลับมาทวงแชมป์ภาคใต้ได้
ผมกำลังคิดว่างี้
รวมทั้งเขตและปาร์ตี้ลิสต์ของภาคใต้
ถูกต้องครับผมกำลังมองอยู่ว่าการที่พรรคประชาธิปัตย์คะแนนขึ้นขนาดนี้ กำลังจะดับฝันคุณพิพัฒน์30 เก้าอี้
แม่ทัพภาคใต้ของภูมิใจไทย
ใช่ครับกำลังดับฝันคุณพิพัฒน์นะครับเพราะคะแนนภาคใต้ของพรรคภูมิใจไทย 15% ไม่ขยื่นเลยครับตั้งแต่ต้นมกราจนถึงวันนี้ ไม่ขยื่นเลยในขณะที่ประชาธิปัตย์เนี่ยขยับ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 ไปเรื่อยๆนะครับอันนี้ก็ให้เห็นภาพอย่างหนึ่งว่าคะแนนในภาคใต้เนี่ยมันมีนัยสำคัญ